สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นช่วงใหม่ของทางช่องนะครับ ชื่อช่วงว่ามีความรู้กับตู้แก้ว อี พี ที่สามนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะจะทำให้นะนะน้องๆ นักตกปลาหน้าใหม่ๆเนี่ยได้เข้าใจวิธีการตั้งตกนะครับ และวิธีการขึ้นชุดสายหน้าในการตกชิงหลิว โดยละเอียดนะครับผ่านตู้แก้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีเทคนิคดีๆนะครับในการตกชิงหลิวนะครับ ด้วยเทคนิค balance แตะยกเหยื่อนะครับ ก็คือการยกเหยื่อขึ้นจากพื้นนั่นเองนะครับ ข้อดีของการยกเหยื่อขึ้นจากพื้นนะครับ ก็เวลาเราไปตกหมายที่เป็นพื้นบ่อเป็นที่โคลนนะครับ หรือว่า หมายมีต้นไม้ใหญ่รอบบ่อนะครับทำให้ใบไม้เนี่ยตกไปในพื้นบ่อนะครับ เวลาเราตกในลักษณะอย่างอื่นนะ เช่นไม้ตายหรือว่า balance แตะเนี่ย ตัวเหยื่อมันไปซุกใต้โคลนหรือว่าใต้ใบไม้นะครับทำให้ปลามันเข้ากินเหยื่อค่อนข้างยากนะครับ การยกเหยื่อขึ้นจากพื้นก็จะทำให้ปลากินได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นหมายธรรมชาตินะฮะถ้าไปเจอหมายที่มีพวกผักตบชวาหรือว่าบัวลอยเนี่ยพวกรากบัวลอยเนี่ยมันจะลงไปกองพื้นนะครับ เวลาเราตกลักษณะไม้ตายหรือว่า balance แตะเนี่ยปลามันจะกินค่อนข้างยากนะครับ การยกเหยื่อขึ้นจากพื้นก็ช่วยได้ในการให้ปลาเข้ากินเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการตั้งตกโดยละเอียดนะครับ ก็วิธีการตั้งตกก็จะมีง่ายๆนะครับ เพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเซตเหยื่อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเป็นเซตเหยื่อแบบที่ผมใช้ในการแข่งขันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปิดเกมแบบขนมปังหรือว่าชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับทำให้มันยกขึ้นจากพื้นนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมไปด้วยกันนะครับ ก็ผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนนะครับ ในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ก็สายจากไปคันนะครับ ก็ ชุดทุ่นก่อนนะครับ ชุดทุ่นเนี่ยผมจะใส่เป็น stop line ตัวบนสองตัวนะครับ แล้วก็ที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับ ตัวทุ่นผมใช้เป็นทุ่น บอลลูนวิ่งนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะ ตัวนี้จะเป็นทุ่นที่ผมใช้ในการแข่งขันเลยนะครับ ทุ่นดอกนี้นะ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอ stop line ตัวล่างสองตัวนะครับ ข้างบนสองตัว ข้างล่างสองตัวนะครับ ใส่สองตัวเพื่อเวลาเราวัดแรงๆเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ก็ให้มันมี range ห่างกันสัก ครึ่งเซนนะครับ ให้ตัวที่เสียบทุ่นมันวิ่งได้นะสักครึ่งเซนนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอชุดตะกั่วนะครับ ชุดตะกั่วเนี่ยผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วนะ ก็จะมี stop line ปิดหัวท้ายนะครับ อย่างละตัวนะ ทำไมต้องใส่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่านะครับเวลาเราไปเจอหมายที่ปลากินค่อนข้างระแวงเนี่ยเราจะสามารถขยับชุดตะกั่วขึ้นด้านบนได้นะครับนะมันจะขยับขึ้นได้นะเข้าใจไหมประมาณแบบนี้นะครับผมเลยใช้เป็นลักษณะท่อพันตะกั่วนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอลูกหมุนลูกหมุนนี่ผมใช้เบอร์เล็กสุดเลยนะครับเป็นลูกหมุนประมาณ สาม เอส นะตัวเล็กนะเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวนะ เสร็จปุ๊บชิ่งหน้านะครับชิ่งหน้าเนี่ยผมใช้แบบที่ไปแข่งเลยนะครับก็ใช้อยู่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับชิ่งหน้า สามสิบห้า เซนนะตะขอวันนี้ใช้ เป็นเบอร์สามนะครับนะตกให้เพื่อนๆดูนะครับก็เลยใส่ใหญ่หน่อยนะให้เพื่อนๆเห็นในตู้แก้วว่าลักษณะตะขอจะเป็นแบบไหนนะครับผมเลยเลยใช้เบอร์ใหญ่หน่อยแต่ปกติเนี่ยผมใช้ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับในการแข่งขันนะเบอร์หนึ่งหรือว่า ศูนย์จุดแปด นะครับจะใช้เล็กหน่อยเพื่อลดการระแวงของปลานะแต่วันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็ ใช้เป็นตะขอเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับนะวิธีการขึ้นชุดสายหน้าก็ประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมจะขึ้นแบบนี้นะครับทุกหมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาบ่อแข่งหรือว่าหมายธรรมชาตินะผมจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับจะมีวิธีการตั้งตกง่ายๆนะครับเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการใส่ชิ่งหน้าทั้งหมดนะครับทุกอย่างมีผลนะในการตกแบบยกเหยื่อนะครับขึ้นจากพื้นนะก็วันนี้ผมจะให้ชุดตะกั่วกับชุดสายหน้านะครับ ดึงตัวทุ่นในในลักษณะลอยนะครับให้อยู่ประมาณบน body ทุ่นด้านบนนะครับด้านบนแบบนี้เลยนะครับก็ให้อยู่โยนลงน้ำก็ให้อยู่ในลักษณะลอยนะครับให้ชุดตะกั่วดึงตัวทุ่น ให้อยู่บน body ทุ่นประมาณนี้อยู่ในน้ำนะครับก็ทำไมถึงต้องยกสูงนะครับเพราะว่าผมต้องการให้ตัวทุ่นตัวนี้เนี่ยสามารถแบกน้ำหนักชิ้นเกี่ยวได้นะครับเพราะว่าในวันแข่งขันวันนั้นเนี่ยผมใช้ชิ้นเกี่ยวอยู่สองตัวนะครับเป็นขนมปังซึ่งมีความเบามันยกได้อยู่แล้วนะครับส่วนชิ้นเกี่ยวอีกตัวหนึ่งเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับซึ่งมีน้ำหนักนะผมเลยทำให้มันยกสูงหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวทุ่นแบกน้ำหนักตัวชิ้นเกี่ยวได้นะครับโดยการโยนลงน้ำให้อยู่ในลักษณะลอยนะเพื่อนๆนะ ให้อยู่ในลักษณะลอยนะครับอยู่บน body ทุ่นนะครับตัวนี้ผมได้ทำการตัดแต่งตะกั่วรอไว้เรียบร้อยนะครับนะ เอาสาย main หลักลงน้ำด้วยนะครับทุกอย่างมีผลนะนะ ประมาณแบบนี้เห็นไหมฮะ กดดูอ่าประมาณแบบนี้ฮะบน body ทุ่นด้านบนนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะอ่าตะขอลอยนะครับตะขอลอยนะอ่า ตะกั่วลอยนะครับแล้วก็ตัวทุ่นอยู่บน body ทุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะขั้นตอนที่หนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัวทุ่นนะครับอยู่บน body ทุ่นนะอ่านะครับให้ลอยนะบน body ทุ่นนะอ่าเสร็จปุ๊บก็ เนี่ยฮะชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วนะลอยนะ อ่า ตะขอนี่ฮะตะขอลอยนะลอยนะ ลอยจากพื้นนะเห็นไหม ตะขอลอยจากพื้นนะครับตะกั่วลอยนะครับระนาบเก้าสิบองศานะอ่าอยู่บน body ทุ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมบน body ทุ่นนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะชั่งทุ่นกับตะกั่ว ขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะครับก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยให้ชุดตะกั่วกับชิ่งหน้านะ ดึงตัวทุ่นให้ตัวทุ่นจมอยู่ประมาณบน body ทุ่นด้านบนนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับหาความลึกของบ่อนะว่าลึกเท่าไหร่แล้วเราจะยกเหยื่อขึ้นจากพื้นกี่เซนนะครับในวันแข่งวันนั้นเนี่ยผมได้ยกเหยื่อขึ้นจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะหาระดับน้ำจุดตกที่ประมาณ ข้อเขียวประมาณข้อเขียวแบบนี้นะครับก็คือนับจากตรงเนี้ยขึ้นมาตรงเนี้ยประมาณประมาณสี่นิ้วนะหรือว่าหรือว่าประมาณหกเซนนะครับหกเซนเจ็ดเซนนะประมาณนั้นนะก็โดยการใส่ยางลบครับ ใส่ยางลบนะตัวนี้เราวัดได้เลยนะครับว่าเราอยากจะยกเหยื่อจากพื้นกี่เซนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากยกยกสูงๆนะอยากยกสูงๆก็ขึ้นอยู่กับหางทุ่นเพื่อนๆเลยนะเพราะว่าเราชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ตรงนี้นะครับเวลาเราหาระดับน้ำจุดตกถ้าเราอยากให้มันยกสูงก็ให้อยู่ประมาณแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นทุ่นข้อสีก็ หาจุดตกไว้ที่สองข้อสีอะไรแบบประมาณแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้มันยกสูงขึ้นจากพื้นนะแต่ตอนนี้ผมจะยกสักประมาณสี่นิ้วนะประมาณสี่นิ้วก็อยู่ราวๆข้อเขียวแบบนี้นะถ้าเป็นทุ่นนี่ก็เปรียบเสมือนว่า จมอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณ สี่ สี่ข้อสีนะครับให้ลอยจากพื้นสี่ข้อสีนะถ้าเป็นทุ่นข้อสีนะ นี่โดยการโยนลงน้ำเลยครับ เพื่อนๆจะยกเหยื่อขึ้นจากพื้นเท่าไหร่นะครับก็วัดเลยตอนนี้ body ทุ่นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ยกอยู่ประมาณสิบเซนนะเพราะฉะนั้น ผมจะทำการ รูด line stopper ขึ้นนะครับ เพื่อให้อยู่ราวๆห้าเซนนะครับผมต้องการยกจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับ ก็ทำการ รูด line stopper ขึ้นนะครับนะ อ่า รูด line stopper ขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะตอนนี้ตะขอลงไปแตะพื้นนะครับนะชุดตะกั่วนะครับแล้วก็ body ทุ่นจมไปแล้วนะครับก็อยู่แล้วแล้วสี่นิ้วนะเห็นไหมฮะประมาณสี่นิ้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูขั้นตอนที่สองครับการหาระดับน้ำจุดตกนะอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวทุ่นนะตัวทุ่นก็จะจมไปนะครับเมื่อกี้เราชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่ประมาณ body ทุ่นด้านบนนะเนี่ยประมาณสี่นิ้วนะประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับอ่าดูครับ ชุดตะกั่วลอยนะครับ ชุดตะขอแตะพื้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมในระนาบเก้าสิบองศานะครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมยกเหยื่อขึ้นจากพื้นราวๆประมาณ อ่าหก เซนนะครับประมาณหกเซนนะอ่าเดี๋ยวเราลองเอายางลบออกครับแล้วเราจะเห็นว่าตะขอเนี่ยมันลอยจากพื้นอยู่ราวๆ ห้าถึงหก เซนนะครับเดี๋ยวเราเอายางลบออกดูนะ ครับผมขั้นตอนที่สองครับจบลงไปนะก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับ เพื่อนๆจะยกเหยื่อขึ้นจากพื้นเท่าไหร่เนี่ยก็อยู่ที่การหาระดับน้ำจุดตกนี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยกผมจะยกเหยื่อขึ้นจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับนะ ห้าถึงหก เซนนะเดี๋ยวเราลองเอายางลบออกนะครับนะเราจะเห็นว่าตะขอเนี่ยมันยกจากพื้นอยู่ราวๆ ห้าถึงหก เซนนะครับทำไมผมต้องยก ห้าถึงหก เซนครับเพราะว่าเหยื่อของผมมันจะมีสองตัวนะเป็นลักษณะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะซึ่งมีความเป็นเหยื่อหนักหน่อยนะครับแล้วก็ตัวขนมปังนะครับก็เหยื่อมันจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการยกขึ้นสูงหน่อยก็จะ ช่วยให้ในการเรื่องเรื่องของการแบกน้ำหนักนะ อ่ะเห็นไหมตอนนี้ตัวทุ่นจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นลักษณะบน body ทุ่นด้านบนนะครับนะบน body ทุ่นด้านบนนะ ตะขอนะครับตะขอลอยจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับนะประมาณแบบนี้นะอ่ะเห็นไหม อ่ะนะเห็นไหมตะขอไหมเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับตัวทุ่นกลับขึ้นมาลอยเหมือนเดิมนะครับเป็นลักษณะบน body ทุ่นด้านบนนะ อ่าเห็นไหมชุดตะกั่วลอยนะครับ นะตะขอยกจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับดูฝ่ามือนะครับ ดูจากฝ่ามือนะ ห้าถึงหก เซนนะครับอ่ะอยู่ในลักษณะ balance แตะยกเหยื่อนะครับจะลงไปแตะอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการผสมเหยื่อนะ อ่าลอยแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับสองขั้นตอนง่ายๆนะฮะในการตก balance แตะยกเหยื่อนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะมันจะเป็น balance แตะแล้วยกเหยื่ออย่างไรนะครับก็เทคนิคนี้นะฮะก็คือเราจะใส่ชิ้นเกี่ยวนะครับแล้วก็ใส่เหยื่อหลักนะครับในการอ่อยเนี่ยจับจีบไปนะครับพอตกครั้งแรกปุ๊บเนี่ย ตัวเหยื่อจะลงไปแตะพื้นก่อนนะครับแตะพื้นในลักษณะกองเหยื่อไว้นะครับตัวทุ่นก็จะจมในลักษณะที่เราตั้งไว้นะครับพอเหยื่อหลักในการอ่อยเนี่ยมันแตกตัวนะครับก็มันจะดีดตัวชิ้นเกี่ยวขึ้นนะครับตัวตัวชิ้นเกี่ยวจะมีความเบากว่านะก็จะดีดยกขึ้นนะครับยกขึ้นในลักษณะลอยแบบนี้นะครับตัวเหยื่อหลักของเราเนี่ยในการอ่อยเนี่ยก็จะไปกองตรงพื้นนะครับเพื่อให้ปลาเข้ามารวมฝูงนะครับแล้วก็เวลามาเจอชิ้นเกี่ยวก็จะดูดชิ้นเกี่ยวนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับแตะก่อนเพื่ออ่อยนะฮะแล้วก็ยกเหยื่อขึ้นมานะครับเวลามันปลามันได้กลิ่นของเหยื่อเนี่ยมันก็จะเข้ามา ดูดพวกเหยื่ออ่อยนะครับแต่ เหยื่อหลักในการกินเนี่ยตัวกินจะอยู่ด้านบนนะครับก็ห่างจากเหยื่อหลักไม่เยอะนะครับก็ประมาณห้าเซนตามที่เราตั้งไว้นะครับก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูอาการว่าลักษณะการตกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผสมเหยื่อเรียบร้อยนะครับตัวกินวันนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวปิดเกมนะก็จะมีชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับแล้วก็ตัวขนมปังนะครับให้เห็นสองลักษณะนะครับที่ผมใช้ในการแข่งขันนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อหลักนะครับในการอ่อยนะวิธีการผสมเหยื่อในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งเนี่ยก็จะมีในทุกคลิปนะครับที่ผมไปตกปลานะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเทคนิคการผสมเหยื่อในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งก็เข้าไปดูได้นะครับในทุกคลิปนะต้นคลิปจะมีวิธีการผสมเหยื่อนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ตกจริงดูนะครับนะลักษณะของการตกแบบ balance แตะยกเหยื่อนะครับเดี๋ยวลองตัวเป็นขนมปังก่อนเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะครับนะว่าจะมีการแตะแล้วยกอย่างไรนะครับก็ขนมปังชิ้นเล็กๆครับประมาณปลายนิ้วก้อยนะ สับเข้าไปหนึ่งทีนะครับบิดกลับนะเสร็จปุ๊บก็สับกลับคืนนะครับแต่ไม่ให้เกสรเบ็ดโผล่นะครับนะเสร็จปุ๊บก็จีบตูดนิดนึงนะครับประมาณแบบนี้นะเสร็จปุ๊บก็นำเหยื่อหลักนะครับมาไว้บนมือนะ นะเสร็จปุ๊บก็ทำการจับจีบนะครับนะทำการจับจีบนะ นะให้แน่นหน่อยก็ได้นะครับประมาณแบบนี้นะเห็นไหมเวลาตกถึงน้ำปุ๊บตัวนี้ก็จะค่อยๆโรยตัวลงนะครับตัวเหยื่อหลักก็ค่อยๆโรยตัวลงนะครับลงไปแตะนะครับพอแตะเสร็จปุ๊บนะครับพอเหยื่อหลัก ในการอ่อยแตกตัวทั้งหมดนะตัวชิ้นเกี่ยวก็จะดีดตัวขึ้นนะครับในลักษณะ แบบนี้นะครับ ลองดู ลองดูครับ ปุ๊บยงไปเลยเห็นไหมครับตัวเหยื่อแตกตัวค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมเป็นฝุ่นลงไปเลยนะครับนะนะก็จะดันตัวทุ่นให้จมก่อนนะครับนะจะดันตัวทุ่นให้จมก่อนนะลงไปแตะพื้นแล้วนะครับ พอเหยื่อหลักค่อยๆละลายแตกตัวแตกตัวนะครับตัวทุ่นก็จะดีดตัวชิ้นเกี่ยวขึ้นให้ยกเหยื่อจากพื้นนะครับเห็นไหมยกเหยื่อจากพื้นแล้วเห็นไหมดีดขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมตัวขนมปังนะครับนะลอยนะในพื้นนะประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับตัวเหยื่อหลักก็ไปกองพื้นนะลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมดีดตัวขึ้นมาลอยในลักษณะบน body ทุ่นด้านบนเหมือนเดิมนะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม อ่าประมาณแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาลองตัวชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆดูนะ อ่าขนมปังนะครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆก็จะเป็นเหยื่อ กึ่งหนักกึ่งเบานะครับก็ไม่ได้หนักมากนะเพราะว่ามันมีพวก กลูเตนนะครับเป็นตัวช่วยในการให้มันลอยขึ้นนะครับนะมีความเบาอยู่นะครับไม่เชิงว่าเป็นเหยื่อหนักเหมือนเหยื่อนวดนิ่มนะครับถ้าตกนวดนิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะ balance แตะเลยนะครับเพราะว่านวดนิ่มจะมีความหนักนะก็ใส่เป็นง่ายๆแบบนี้ฮะก้อนเล็กๆนะประมาณปลายนิ้วก้อยเหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บก็เหยื่อหลักในการอ่อยนะครับ นะ จับจีบนะ เหมือนเดิมนะครับผมกำทีเดียวนะกำทีเดียวบีบตูดนิดนึง ลักษณะ แบบนี้นะครับเหมือนกันครับตัวนี้จะลงไปแตะก่อนนะพอเหยื่อหลักแตกตัวก็จะดีดตัวชิ้นเกี่ยวขึ้นนะครับ นะเหยื่อจะลงไปแตะก่อนนะ เห็นไหมเหยื่อของผมนี่แตกตัวดีนะครับเห็นไหม อ่าดึงตัวทุ่นในลักษณะลงไปแตะแล้วนะครับนะลงไปแตะนะ สายเมนหลักให้จมนะพอแตะปุ๊บนะครับ อ พอเหยื่อหลักมันแตกตัวนะก็จะ ตัวทุ่นทำการยกชิ้นเกี่ยวขึ้นนะครับตัวทุ่นก็จะทำการยกชิ้นเกี่ยวขึ้นนะ เดี๋ยวเราแตกตัวนิดนึงนะครับ เราทำการแตกตัวนิดนึงนะ อ่าเห็นไหมครับยกขึ้นแล้วครับ ยกเหยื่อขึ้นละเห็นไหม แต่จะไม่ยกขึ้นสูงเท่าขนมปังนะครับเพราะว่าตัว ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะมีความหนักนะตัวนี้ยกจากพื้นอยู่ราวๆ ประมาณ ประมาณสี่เซนนะสามเซนสี่เซนนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะซูมให้เพื่อนๆดูนะเห็นไหม ตัวนี้ก็ตัวทุ่นก็จมลงไปหน่อยนึงนะครับ body ทุ่นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวซูมตัวทุ่นให้ดูครับตัวนี้ก็เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะดูครับจะจมลงไปหน่อยนึงนะครับนะทุ่นจะจมลงไปหน่อยนึงประมาณ สามเซนนะจมลงไปสามเซนนะ เห็นไหมชุดตะกั่วนะลอยนะ นี่ฮะชิ้นเกี่ยวยกจากพื้นนะครับเห็นไหมเหยื่อหลักจะกองกองนะครับอยู่ด้านล่างนะเวลาปลาเข้ากินก็จะเข้ามาได้กลิ่นจากตัว อ่อยนะเหยื่ออ่อยเสร็จปุ๊บก็ตัวกินก็จะอยู่ด้านบนนะครับเวลาปลากินก็จะดูดตัวปิดเกมด้านบนนะครับ ถ้าเป็นขนมปังนะครับชิ้นเกี่ยวจะยกสูงกว่านี้นะครับตามที่เราตั้งไว้นะเพราะขนมปังมีความเบานะครับเห็นไหมตัวเหยื่อก็จะกองกองพื้นแบบนี้นะครับเวลาปลาเข้ามาก็จะมาดูดดูดดูดนะครับเจอชิ้นเกี่ยวตัวปิดเกมด้านบนก็ จะดูดตัวทุ่นก็จะมีอาการจมนะครับ อ่าเห็นไหม balance แตะยกเหยื่อนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับเทคนิคในการตั้งตกแบบ balance แตะยกเหยื่อในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับในการตั้งตกนะผมจะพยายามทำคลิปในตู้แก้วนะครับในลักษณะงานต่างๆในการตกชิงหลิวเนี่ยให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้สักรอบหนึ่งนะครับก็จะมีหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับผสมได้ทั้งขนมปังนะครับเหยื่อไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับแล้วก็จะมีไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตกได้ทั้งบ่อเหมาบ่อแข่งไม้ธรรมชาตินะครับได้ทุกชนิดปลานะครับแล้วก็จะมีตัวปิดเกมนะครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับหัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะครับฉีดติ่งขนมปังนะครับเพื่อให้ปลาเข้ามารวมฝูงนะครับใช้แข่งขันสวายก็ได้นะครับหรือว่าหมายธรรมชาติได้หมดนะครับแล้วก็จะมีชุดทุ่นนะครับชุดทุ่นก็มีชุดสามดอกนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งงานไร้สารนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานนะครับเป็นงานข้อสีเก้าข้อสีนะครับแล้วก็เป็นทุ่นบอลลูนวิ่งได้ในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวนี้ก็ผมจะใช้ในการแข่งขันนะสามารถ ตกกับคันระยะไกลๆได้นะครับสี่ห้าห้าสี่หกสามเจ็ดสองนะครับเพราะว่ามีเม็ดโฟมด้านบนนะครับทำให้เห็นชัดนะครับเวลาเราตกไกลๆนะครับแล้วก็มีตัวบอลลูนวิ่งนะครับจะคอยซับแรงลมแรงคลื่นนะครับเวลาเราไปเจอหมายที่มีลมมีคลื่นเนี่ยตัวบอลลูนวิ่งจะวิ่งนะครับทำให้ตัวทุ่นมีอาการค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็ทุ่นลอยบอลลูนนะฮะแล้วก็ทุ่น ตัวเล็กนะครับทุ่นงานตกเปิดนะก็ประมาณนี้นะฮะสินค้าของทางช่องนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับพร้อมวางจำหน่ายนะครับก็อย่างที่ว่านะครับการทำช่องนะครับช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่จะนำมาลงไว้นะครับก็คลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับความรู้ในตู้แก้ว อี พี ที่สามสวัสดีครับ